สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ SUV รุ่นยอดนิยมที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ยุคใหม่ นั่นก็คือ Hyundai Tucson Hybrid รถ SUV ที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความประหยัดพลังงานเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว Hyundai Tucson Hybrid ได้รับการออกแบบภายนอกให้ดูสปอร์ตและทันสมัย กระจังหน้าดีไซน์พิเศษที่ผสานรวมกับไฟหน้าเลดอย่างแนบเนียนเส้นสายตัวรถดูเฉียบคมและมีมิติ ทำให้รถคันนี้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมและความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราและกว้างขวาง คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัย สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto วัสดุที่ใช้ภายในเป็นเกรดพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง จุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบจะสลับการทำงานอัตโนมัติเพื่อให้ได้ทั้งพลังและความประหยัดในเวลาเดียวกัน อัตราการประหยัดน้ำมันถือว่าน่าประทับใจ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Hyundai Tucson Hybrid ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาอย่างดี ให้ความนุ่มสบายแต่ยังคงความมั่นคงในโค้ง ความเงียบภายในห้องโดยสารถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะเมื่อใช้โหมดไฟฟ้าเสียงรบกวนจะลดลงอย่างชัดเจน เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งข้อดีของ Hyundai Tucson Hybrid คือความคุ้มค่าในระยะยาวด้วยระบบไฮบริดที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง และยังช่วยลดการปล่อยไอเสียเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่ทั้งประหยัดและทันสมัย ดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยภายในทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นใหม่และครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม สรุปแล้ว Hyundai Tucson Hybrid คือ SUV ที่ครบเครื่องในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะความประหยัดและเทคโนโลยีความปลอดภัยหากคุณกำลังมองหารถ SUV Hybrid ที่ให้ทั้งความแรงและความคุ้มค่า รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ